เอาละครับคำถามแรกครับอาจารย์ครับเกี่ยวกับเรื่องของลูกพี่ลูกน้องเรื่องของการแต่งงานครับอาจารย์บางทีเนี่ยเรา
ครับ
อยู่บางทีอยู่ ตามบ้านนอกเลยนะลูกพี่ลูกน้องบางทีเขาเลี้ยงกันนะโต๊ะเลี้ยงคนเดียวเลย
ครับ อืม
นะลูกคนนั้นลูกของคนนั้นคนนั้นก็มาอยู่กันนะเป็นลูกพี่ลูกน้องกันก็เหมือนกับพี่น้องกันเนี่ยอาจารย์
ครับ
เขาก็ถามมาว่าเอ๊ะลูกพี่ลูกน้องกันเนี่ยนะ <coughs> ลูกของไอ้บังลูกของไอ้ กะลูกของไอ้จิลูกของนิเนี่ยนะมาอยู่รวมกันเนี่ยนะบอกลูกพี่น้องลูกพี่ลูกน้องกันเนี่ย <coughs> แต่งงานกันได้ไหมอาจารย์
บิสมิลลาฮิรเราะห์มานิรเราะฮีมศ็อลลิอะลานบีนะมุฮัมมัดวัลลอฮุตะอาลาอาลัม อนุญาตให้แต่งงานกันได้
อืม
แต่ว่าโดยส่วนใหญ่แล้วก็จะรักกันเหมือนพี่เหมือนน้องแต่งกันไม่ได้
ใช่ ลูกพี่น้อง
ที่เขาไม่แต่งกันไม่ใช่เพราะว่าหลักการศาสนาห้าม
ครับ
แต่เป็นว่าความรู้สึกที่มันผูกกันรักกันเหมือนพี่จริงๆน้องจริงๆกัน
ใช่เป็นอย่างนั้นนะ
นะครับเล่นมาด้วยกันโตมาด้วยกันกินมาด้วยกัน แล้วก็บางทีเนี่ยถึงขั้นฝากเต้ากัน
อ๋อ
ฝากเต้า
ครับ
เนี่ยอันนี้เดี๋ยวจะออกไปธุระข้างนอกไปขายของฝากเลี้ยงนะบางทีฝากเป็นเดือน2เดือน
ใช่ใช่ใช่
เป็นปีเป็น2 ปีก็กินนมกันบ้างอะไรกันบ้างแต่ดีกว่าปัจจุบันเนี่ยนะครับมันกินนมชงกินนมผง
ผม
ทำกินนมแบบนมจากเต้าแม่เหมือนสมัยก็เป็น
แล้วก็กลายเป็น อะไรอิควาบิรอฎอฮะนะ
<coughs> เด็กๆ นะครับเราดออาไป แต่ว่าถามว่าหลักการศาสนาอนุญาตไหมอนุญาตนะครับ เป็นเพียงแค่เขาเรียกว่าเกี่ยวดองกันในฐานะสายเลือดก็คือเรียงพี่เรียงน้องกันเท่านั้น
อืม
นะครับมันไม่ใช่โดยสายเลือดว่าพี่น้องไส้เดียวกันคนละท้อง
อืม
นะคนละท้องกันอนุญาตครับ
ครับ
ลูกของพี่สาวจะมาแต่งกับลูกของพี่ชาย
อืม ใช่
นะลูกของคนน้องจะไปแต่งกับคนพี่แต่งกันได้
อืม
แต่ว่าเราก็ต้องดูนะดูความเหมาะสมเพราะว่า บางอย่างที่เป็นปัญหาอยู่ในสังคมปัจจุบันหรือว่าสังคมอื่นๆก็เหมือนกันไม่ใช่มุสลิมอย่างเดียว เวลาแต่งกันแล้วก็ใกล้ชิดกันมากนะครับ
อืม
มันมีบางทียีนมันออกจะมาแสดงผลเอาในช่วงรุ่นลูกรุ่นหลัง
ลูกหลานครับ
จะทำให้เกิดความผิดปกติอะไรบางอย่างขึ้นมาได้แต่ถามว่าแต่งได้ไหมแต่งได้นะครับ
ครับ
แล้วก็
อาหรับก็นิยมเนาะ
มันเคยเป็นค่านิยมทางสังคมของ บางพื้นที่บางชุมชน
อาหรับก็ชอบนะอาจารย์
ครับ
อาหรับก็แต่งงานกับลูกพี่ลูกน้องกันนะ
ครับแต่งกันเอง
แต่งกันเองของเรามีไหมในประเทศไทยมีไหม
มีครับอย่างบางชุมชนนะ
อ่า
ในกรุงเทพในอะไรอย่างบางกอกน้อยอะไรเนี่ยเมื่อก่อนนี้เขาก็ยังมีนะเขาก็สงวนเป็นสกุลนั้นสกุลนี้อะไรแบบนี้ครับ
อืม อืม ครับ อืม เก็บญาติ
เก็บญาตินะครับ
แล้วเก็บญาตินะ
ก็อาจจะเป็นวัฒนธรรมแบบทางเปอร์เซียทางอาหรับที่เขา
ครับ เขาเงินมานิยม
เชื้อสายเขามีกัน
ไม่ให้แต่ง
คนไทยเราก็มีบางตระกูลนะบางคน
ใช่ใช่
เฮ้ยเราเอาลูกเอาหลานแล้วรู้จักมักจีกันมาแล้วก็รู้นิสัยใจคอกันอะไรแบบนี้นะครับ
ใช่เป็นอย่างนั้น ครับนะ
อนุญาตนะครับ